ความไม่คาดหวัง ไม่คาดคิดดีกว่า คาดหวังในความรักแต่ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบบางคน คบกันอยู่ดีๆบทจะหายก็หายไปเลย ติดต่อไม่ได้ แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกตลอดกาลคุณเจอแบบนั้น เพราะตัวของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่อาจจะ ไม่ใช่เป็นคนขี้ระแวงมากมายเมื่อในอดีตนะ ก็เลยไว้วางใจในคนรัก มาโดยตลอด ไม่ได้ถามไถ่ไม่ได้ ตามขนาดนั้น แต่ สิ่งที่ได้นั่นคือมารู้อีกทีก็คือจับโป๊ะได้ บางคนก็เจอรักซ้อน หรือคุณไปซ้อนเขาหรือเขาคนอื่นมาซ้อนคุณอีกทีหนึ่ง เนี่ยเรื่องราวมันเป็นแบบเนี้ย ซึ่งตอนเนี้ยในความคิดของคุณอะคุณมองว่า ขอเถอะ <laughs> ถ้าอะไรไม่ดีไม่ใช่ขอให้ออกไปจากชีวิตเลย ขอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามา แต่ถ้ายังไม่มีไม่ต้องเข้ามาให้ต้องเรียนรู้หรืออะไรนะ ต่างคนต่างอยู่ไปเลย ถ้าจะมาเป็นแบบครอบครัวเป็นสายเป็นแบบมั่นคงเป็นแบบ10เหรียญไปเลยอะเพราะด้วยตัวของคุณเนี่ยเป็น9เหรียญแล้วใช่ไหม9เหรียญก็ ดูดีอะอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองแล้ว แต่ขาดอีกแค่1เหรียญ1เหรียญไม่ต้องมาให้เงินหรืออะไรขนาดนั้นอะแต่ก็คือจะต้องดูแล support ความรู้สึกได้อะไรได้ เป็นที่พึ่งในยาม ที่ต้องการคำปรึกษาไม่ใช่แบบมาสร้างความเครียดให้กับชีวิตอีก เพราะฉะนั้นขออยู่เป็น9เหรียญเดิมๆดีกว่า ขาดอีกแค่เหรียญเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามเก็บเอาไม่ใช่ และทีนี้ คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย ตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยก็ตาม เหมือนกัน <laughs> อยากจะได้ความรักที่ดี แต่ตัวของเขาเนี่ยจะตามในเรื่องของตัวเงินจะเป็นส่วนใหญ่ ในเรื่องของความรักอ่ะเขารอปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะโอกาสของชีวิตความเป็นไปได้ ถ้ามันจะใช่นะ เขาก็คงประทานมาให้แหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยเพราะเราก็เป็นคนดีอยู่พอสมควรแหละ จริงหรอ ไปดูเขาเป็นคนยังไง เขาน่าจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องราวของพรหมลิขิต เชื่อสิ่งที่ เป็นกรรมดีแล้วก็กรรมชั่วนะ เพราะไพ่ของเขาเนี่ยมันขึ้น Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ Temperance น่ะ นั่นบ่งบอกได้ว่าเฮ้ย ถ้าเราทำดีอ่ะเราจะต้องได้รับสิ่งที่ดี แต่ถ้าเราทำไม่ดีมันแน่นอนแหละ มันจะเจอกับความรักที่ดีเป็นไปไม่ได้ แล้วเขาก็เชื่อด้วยว่าตัวของเขาอ่ะจะต้องเป็นคนที่มีคู่ และเป็นคู่ที่สวรรค์สรรสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ เพราะไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย มันเป็นไพ่คล้ายๆกับเนื้อคู่พรหมลิขิต ที่อาจจะมีการ ได้ใช้ชีวิตกันมาแล้ว ในภพชาติหนึ่งแล้วก็มาเจอกันอีก แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยขอให้เป็นความรักครั้งใหม่ที่เป็นแบบ10ถ้วยไปเลยอ่ะ